สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาทำแบบฝึกหัดนะคะ 5.3 นะคะ เป็นเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองนะคะ หลายคนก็ยังสงสัยอยู่นะคะ ว่ากำลังสองสมบูรณ์เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก็คือการแยกตัวประกอบนั่นแหละ แต่ว่าก็จะเป็นการแยกตัวประกอบที่อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนเนาะกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ครูมีวิธีจำง่ายๆนะคะ มันมีอยู่แค่2สูตรนั่นเองนะคะกำลังสองสมบูรณ์ ครูจะให้นะคะ ครูจะให้นอหนูเนี่ยแทนพจน์หน้านะคะ พจน์หน้า ส่วนครูจะให้ลอลิงเนี่ยแทนพจน์หลังนะคะ พจน์หลัง นี่ ทีนี้การที่เราจะมาตัวประกอบที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ สูตรมันก็คือ นี่ทำให้มันอยู่ในรูปหน้ากำลังสองบวกกับ2บวกกับ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบนี้ จะเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะนอหนูอย่างที่คุณครูบอกก็คือพหุนามพจน์หน้าลอลิงก็คือพหุนามพจน์หลังนั่นเอง ทีนี้อีกสูตรหนึ่งก็คือจะอยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังก็คือ2คูณหน้าคูณหลังบวกกับหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ นี่เราจำแค่2สูตรนี้นะคะที่จะได้เรียนในเรื่องนี้จำแค่2สูตรนี้นี่ต้องจำนะคะ โอเคนะ ทีนี้ไปดูเลยแบบฝึกหัดแรกนะคะ นี่ 5.3 ข้อที่1นะคะเขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้ นี่ก็คือ x กำลังสองบวก 12x บวก 36 นะคะ ก็จัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ นี่ ตัวแรกก็คือ x กำลังสองนะคะ แล้วก็ได้ละหน้ากำลังสอง แปลว่าครูให้หน้าเนี่ยแอบทดไว้ตรงนี้ หน้าของคุณครูเนี่ยคือ x นะคะ ทีนี้มาหาหลัง คืออะไรก็บวกกับ2หน้าก็คือ x หลัง นี่เราต้องการหาหลังใช่ไหมหลังเป็นอะไรเอ่ยแล้วก็หามาเติม 2 อันเนี้ย 2x แต่พจน์เนี้ยมันคือ 12x ทำยังไงให้มันเท่ากันคะต้องคูณอะไรเข้าไปเอ่ยคูณ6นะคะคูณ6นี่คูณ6เข้าไป เห็นไหม2คูณ6ก็เป็น12ก็เป็น 12x เท่ากันละ ต่อไปนะคะ นี่อันนี้หลังเราได้6ละ ทีนี้ก็บวกกับหลังกำลังสองก็คือ6กำลังสองจะเห็นว่า6กำลังสองกับ36เท่ากันนะคะ ดังนั้นก็ใช้ได้เลยมันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วเราก็ตอบได้เลยค่ะ ว่าเท่ากับ x ก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองแค่นี้เองนะคะสำหรับข้อที่1เนาะต่อไปค่ะไปดูข้อที่2ไปดูข้อที่2นะ ข้อที่2หน้าเหมือนเดิมหน้าของเราคือ x นี่เขียนหน้าไว้เลย เขียนหน้าคือ x ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าคือ x เนาะหลังทีนี้2หน้าหลังหลังเป็นอะไรเอ่ยอันนี้ 2x แล้วแต่ว่าเราต้องการ 16x แปลว่า2ก็คูณอีก8นะคะ แปลว่า2ต้องคูณอีก8นี่ ก็จะได้เป็นหลังเท่ากับ8ละ นี่หลังเท่ากับ8แล้วก็มาเช็คสิว่าถ้าหลังยกกำลังสองนี่ถ้าหลังไปยกกำลังสองอีกก็เท่ากับ64ไหม เท่ากันนะคะก็คือ8ยกกำลังสองก็คือ64ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบเลยค่ะว่าหน้าบวก อะไรคะหลังก็คือ8นะคะบวกกับ8ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองเนาะ ประมาณนี้แหละ ต่อไปไปดูข้อ3ค่ะข้อ3นะนี่หน้าก็คือ x กำลังสองบวกกับ2หน้าหลังนะคะ นี่หลังคืออะไรเอ่ยอันนี้ 2x ละ เหลืออะไรคะเหลือ17นะคะก็คูณกับ17ก็บวกกับ17กำลังสอง17ยกกำลังสองเนี่ยมันก็คือ286พอดีนะคะก็ลองไปคูณดูเนาะก็เท่ากับ x บวก17ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะสำหรับข้อที่3ต่อไปค่ะไปดูข้อที่4เลย